ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวยืนชิดๆกันหน่อยนะพี่นะ
อ้าวชิด
ชิด
มาชิด
ชิดพอไหม
ชิดพอป่ะ
ชิดพอไหม
ชิดพอป่ะ
เกินไป
<laughs> เอาเราเข้ารายการเลยดีกว่าสวัสดีครับผมนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike อ่ะ
สวัสดีครับผมนนท์ยิ้มหวานเซลร้านเฮียตี๋จัดให้ครับผม
<laughs> วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่โอ้โห รถหลามวันนี้ผมบอกเลยนะครับหกคัน
หกคัน
ครับเอาเริ่มไล่กันเลยดีกว่าจากน้องคันเล็กเลยนะครับ Ninja หกห้าศูนย์ เอ บี เอส ปี สองพันสิบแปด นะครับผม
Yes
แล้วก็ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีคศสิบสาม
ปีสิบสาม
นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีคศ
สิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด
อืม
นะครับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับปีคศสิบแปด
สิบแปด
นะครับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับปีคศ
สองพันสิบเก้า
สิบเก้านะครับแล้วก็พ่อพระเอกของเรานะครับ
อืม
GSX พัน อาร์ นะครับหรือว่าเค
จี เอ
หก ใช่ไหม เคหก
เคหก ครับ
อาร์ เค หก นะครับ คันนี้ทะเบียนแท้นะผมบอกเลยนะทะเบียนแท้แล้วราคาโคตรโจรเลยนะครับเรามาดูเจ้าคันเล็กก่อนเลยนะครับน้องเล็กเรา
ไปคันแรกก่อน
นะครับ Ninja หกห้าศูนย์ เอ บี เอส ปีคศสองพันสิบแปด ผมบอกเลยว่าราคาโจรนะครับโจรโจรโจร
โจรแน่นอน
นะครับ ก็จะมีสภาพริ้วรอยตามการใช้งานนะครับอุปกรณ์ตกแต่งก็
อ่า
จะมีแค่สลิปออนนะครับเดิน
พี่บอลท่อครับโปวิก
อาคาโปวิดนะครับนอกนั้นก็ยังเดิมๆรักษาเอกลักษณ์เดิมๆนะครับเสื้อสวยยาง
อืม
ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับโซ่สเตอร์พอใช้ได้นะครับ
อืม
เลขไมล์เจ้าคันนี้นะครับ อยู่ที่ ปึ๊บปึ๊บ สามหมื่นสองพันโลลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดู
สามหมื่นสองพันโล
โอ้โห นินจาสี่ร้อย
อ่า
อ่า ปึ๊บปึ๊บโอ้โห
Ninja สี่ร้อย ปี สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดราคาเป็นยังไงบ้างครับ คุณนนท์
แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม
แปดหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
ปกติ ปกติขายอยู่แสนเก้าพันนะ
อ่ะแสนเก้าพันธรรมดาเนี่ยแสนเก้าพันอันนี้ราคาโจรโจรโจรเลยนะครับแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเอาเรามาดูเจ้าคันต่อไป
นี่แปดหมื่นเก้านะ โจรที่สุดแล้ว
ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ คศสิบสามนะครับถังเดิมเงาเงาริ้วรอยเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยคันนี้นะครับเสื้อยังสวยสวิงอาร์มยังสวยแต่ครอบท่อจะทำสีมาเป็นสีดำคือชอบเอกลักษณ์สีดำนะครับ
อืม อ่า
โซ่สเตอร์ยังพอใช้ได้นะครับส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้นะครับผม ยางเราจะเปลี่ยนให้ทะเบียนยัดซุ้มนะครับ
อ่าครับ
เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่
เริ่มเริ่ม
ปึ๊บปึ๊บ สองหมื่นหกพันโล
สองหมื่นหกพันโล
ครับเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดู
อ่าสตาร์ทติดง่าย
อ่าท่อเดิมท่อเดิมท่อเดิม
เครื่องนิ่ม
ท่อเดิม ก็จะนิ่มๆนิดนึง อ่าท่อเดิมก็จะทำนองนี้แบบนี้นะครับผม
นิ่ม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 
ราคาเป็นยังไงบ้างครับคุณนนท์
ราคาเปิดอยู่ที่
อ่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทโอ้โห
อ่าออกรถศูนย์บาทไปง่ายๆ
ออกรถศูนย์บาทคันนี้นะครับเอ้าเรามาดูเจ้าคันต่อไปนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ คศสิบเจ็ดนะครับผมสีดำแล้วก็เป็นอ่าด้านข้างจะเป็นสีเทานิดนึงนะครับ
อ่าเป็นโฉมไฟหน้า แอล
อ่าโฉมไฟหน้า
อีดี
แอล อี ดี แล้วนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับกระจกปลายแฮนด์นะครับผมแล้วก็เดิน slip-on ท่อใหญ่ๆโตๆเลยนะครับทรง เอ อาร์ นะครับผม ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ นะครับ
ใจเย็น
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ไฟเลี้ยวแต่งนะครับไฟเลี้ยวท้ายแต่งแล้ว
ไฟเลี้ยวท้ายแต่งอ่า
นะครับ ไมล์เจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่
ที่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 
ปึ๊บปึ๊บสองหมื่นสามพันโล
สองหมื่นสามพันโล
เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูครับ โอ้โห เอ อาร์ เอ อาร์
ดูดัน
เอ อาร์ เอ อาร์
โอ้ย
โอ้โห
อุ้ยเจ้าจอร์ดมันยอดมาก
หูแทบระเบิดราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาเป็นยังไงบ้าง
อ่ะคันนี้เปิด
ปกติเนี่ยเราก็จะเปิดกันอยู่ที่
อืม
สิบเจ็ดเนี่ยต้องมีนะแต่คันนี้เอาไปสิบหกห้าหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท
อ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับผม
อ่ากับของแน่นๆแบบนี้นะ
ปี คศสิบเจ็ดนะท่อแท้ด้วย เอ อาร์ นะครับผม เอาเรามาดูเจ้าคันต่อไปเลย ซี บี อาร์หกห้าศูนย์
โอ้
เอฟ ปีคศสิบแปด
คันนี้เนี่ย สวยมาก
นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการนะครับมาจัดเต็มเรียกว่าซื้อไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรแล้ว
อืม
นะครับเริ่มจากชิวหน้าครับทรงสปอร์ตนะครับของ เค ทู นะครับ
ครับ
ไฟเลี้ยวนะครับของโคโซ่
อ่า
นะครับ กันสะบัดบนนะครับ ตัวจับแฮนด์นะครับเป็นคาร์บอนแล้ว
ครอบแผงคอ
ครอบถังคาร์บอน
ครอบถังมีแล้ว
นะผมกันล้ม
กันล้มก็มี
นะครับ ครอบโครงครอบเครื่อง
ครอบ โครงมาก็มี
อ่าครอบโครงนะครับเป็นคาร์บอนแล้ว
โอ้ จัดเต็มจริงๆ
จัดเต็มจริงๆนะครับโช้คหลังน่าจะเป็น Öhlins หรือว่าทำสี Öhlins ไม่มั่นใจนะครับผมแล้วก็เป็นท้ายสั้นนะครับผมเป็นท้ายสั้น
โช้คหลัง ท้ายสั้นแต่ง
ไม่ใช่แบบแม่เหล็กพับได้
อ่าครับ
อ่า ไมล์เจ้าคันนี้นะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน โล
สองหมื่นสองพันโล
ครับลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ
โอ้นุ่มนิ่ม
นิ่มๆนิ่มๆคันนี้นิ่มๆ
นุ่มนิ่ม
คาร์ดคาร์ดเคิร์ดนี่นิ่มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โหตามมือจริงๆคุณนนท์คันนี้
บางทีเนี่ย ที่เห็นควันขาวออกแบบนี้เพื่อนๆอย่าตกใจนะครับเพราะว่าบางทีเราเนี่ยเพิ่งล้างรถ
อ่าไม่ต้องตกใจ เพิ่งล้างมาก็ดูดิน้ำออกมาเต็มเลย
อ่า
น้ำออกมาเต็มเลยเพิ่งพ่นแว็กแล้วก็มาเลยมารีวิวกันเลยนะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณนนท์
ใช่เพิ่งล้างรถเสร็จ อ่า คันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
กับของเต็มๆแบบนี้จัดไปครับ
อ่าจัดของเต็มๆเลยนะครับเรามาดูเจ้าคันต่อไปเลยดีกว่า ลูกผู้ชายสายสปอร์ต ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ เอ้ย CBR หกห้าศูนย์ อาร์ อันนี้เป็นตัว R แล้วอันนี้เป็นตัว R นะครับ
อืม
คศสิบเก้า
ขอสอสิบเก้าด้วย
อุปกรณ์ตกแต่งก็โอ้โหมากมายหลายรายการพอสมควรนะครับ นี่ชิวหน้าเลยครับเริ่มจากครอบหน้าเลยเป็นคาร์บอนนะครับ
คาร์บอน อืม
บางคนคาร์บอนแล้วนะครับผมกันสะบัดไว้ตัวท็อปนะครับผม
อือหือ โอ้โห
เป็นไงครับนี่อุปกรณ์ตกแต่งตัวค้ำอ่าตัวค้ำคลัตช์นะครับเป็นตัว จี ที อาร์ นะครับผมเดิน
อืม
slip-on ท่ออ่า
โมริบุกิ
มูริมุกินะครับผม
อ๋อ
อือหือเป็นไงชื่อเรียกยากจริงๆใช่
เรียกว่าตรงคอนเซปต์ ของ Honda
อ่ายางสายฟ้าใหม่ๆเลยคันนี้นะครับผม
ขอบเบาะ ขอบเบาะขอบเบาะก็มีนะ
เอามีครอบครอบท้ายด้วยมีครอบท้ายครอบท้ายครอบท้ายจากศูนย์
เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้มากขึ้น
อ่า ครอบท้ายใช่ใช่ครอบท้ายจากศูนย์เลยอ๋อตัวนี้ครอบถังคาร์บอนตัวครอบกุญแจเบ้ากุญแจก็เป็นคาร์บอนนะครับผม
ใช่พี่
คือตกแต่งหลายรายการแล้วไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยโล
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยโลเอง
นะครับลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูว่าท่อมันดังขนาดไหน
โอ้
โอ้ท่อมันก็นิ่มๆนะ
เรียกว่า ผ่านมอก
อ่าผ่านมอก
แน่นอน
โอ้โหเอาเรื่อง
อืม
โอ้โห
แหมมันดุดันเร้าใจจริงๆเลย
สุด สุดสุดสุดจริงสุดจริงคันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับกับ
สองแสนหนึ่งห หมื่นเก้าพัน
หกร้อยสิบอาร์
บาทโอ้โห
ปีสองพันสิบเก้า คันนี้
ใช่อ่ะแต่คันนี้ครบเครื่องเลยนะอู้ผมลืมเลยเนี่ยนะมี
เครื่องครับ
quickshift ด้วยคันนี้เนี่ย มี quickshifter ด้วยนะนะคันนี้
อ๋อ
มี quickshift ด้วย
อ๋อเป็นตัว quickshift ด้วยเหรอพี่
อ่า quickshift ครับ quickshift
นี่ตากล้องมาส่องใกล้ๆมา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 
อ่าแต่กล้องมาดูอ่า quickshift นะครับ quickshift
นี่นะ
สับโดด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 เขาเรียกสับโดดสับโดดเป็นไง
แบบนี้นี่
จัดเป็นทรงสปอร์ต
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนี่คุ้มไหมเนี่ย
เอาสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันพอเราเปิดราคาโจรไปแล้ว
โอ้โห
สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
เอา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันไป
ครับผมเอ้าเรามาดูเจ้าพ่อรูปหล่อคันสุดท้ายของเรา
ทีเด็ด
Suzuki GSX พัน อาร์ นะครับหรือว่า เค หก ของเรานะครับ เขาบอกว่าคนบ้าขี่ซูจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับคนบ้าหรอกแต่ว่าซูซูกิเนี่ยก็ทำเครื่องยนต์ที่มาแรงแรงเกินไปนะครับจนคนขี่นักแข่งคนหนึ่งเขาได้รับฉายาว่าเป็นคนบ้าเพราะว่าเขาเข้าโค้งโดยไม่ ผ่อนคันเร่งนะครับผม อุปกรณ์ตกแต่งเจ้าคันนี้นะครับ ก็มีหลายรายการอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า
ปั๊มแบมโบ้
ปั๊มโบนะครับปั๊มบนโบโบเบอร์สิบเก้าแล้วครับเดินสายถักนะครับลงมานะครับผม
เบอร์สิบเก้า อืม
อ่า
กันล้มพี่
อ่ากาดนะครับซ้ายขวาการ์ดแฮนด์ซ้ายขวานะครับกันล้มนะครับ
กันล้มมี
ชุดเกียร์โยงนะครับ
อ๋อสวยงามนะพี่
สวยงาม
สวยงามมาก
แล้วก็นี่ทีเด็ดของเราเลยครับโช้คหลังโอลินนะครับผมแล้วก็
โอ๊กหลังโอลิน
อ่าปั๊มนะครับ
เขา
ปั๊มล่าง
เขาเรียกว่าอะไรพี่
จะเป็นค้างคาวนิกเกิล
ค้างคาวนิกเกิลเหรอพี่
ค้างคาวนิกเกิลนะครับของแมมโบนะครับ
อ๋อ
เดิน slip-on ปลาย เอส ซี Project
เอสซี Project
นะครับ ครับผมผมบอกเลยคันนี้ทะเบียนแท้นะครับปีศูนย์หกแต่เป็นทะเบียนแท้เลย
ใช่
ทะเบียนแท้เรามีทะเบียน
ทะเบียนแท้
นะครับผมลองมาดูไมล์เจ้าคันนี้นะครับ ไมล์เจ้าคันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน โล
สองหมื่นเก้าพันโล
นะครับเรียกว่าไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่เพราะว่าเอาไว้ขี่แบบโชว์สาวอย่างเดียวนะครับลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์ดู
กดข้างบนไว้ นั่นแหละ
โอ้โหเป็นไง นี่แค่เสียงเดินเครื่อง นี่รอบเดินเบาเนี่ย
โอ้ จะบอกว่าน้ำมันหมด
น้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมดมาดูเกน้ำมันน้ำมันหมด น้ำมันหมด ผมประธานโทษเลยราคาคันนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
สดเท่านั้นนะเพราะเป็นปีเก่าแล้ว
สดเท่านั้นเอามันปีเก่าแล้วเราจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แต่ผมบอกว่าใครได้ไปโคตรคุ้มเลยสำหรับเป็นรถ rare item แล้วนะครับสำหรับเจ้าคันนี้
ทะเบียนแท้ด้วย
อ่า สนใจเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง วันนี้ผมนกจัดไปและคุณนนท์ยิ้มหวาน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
ลาไปก่อน เรียบร้อย
น้ำมันหมด น้ำมันหมดจริงอะ
เข็น
น้ำมันหมด
หูแทบแตกอะ
เกลี้ยง